สบายดีสำหรับวันนี้เฮามีสวานไขควงของรีวอลมาแนะนำเนาะเป็นรุ่น DCD 709L2 เนาะรุ่นนี้ก็ให้แบตเตอรี่มาสองก่อนเดี๋ยวจะมาแกะกล่องดดันใ,นให้เบิ่งกันเลยว่าเป็นแนวใด สำหรับสินค้าอยู่ในกลองที่หายมาก็ับมีประมาณนะี้เนาะนีเมนคู่มืมอมีคู่มือเป็นภาษาไทยเนาะนีบให้แบตเตอรี่มาสองก่อนที่ว,ว่าฟอร์มใส่งานเด้อเนาะเป็นสามแอมป์เนาะาโวลต์แถมคูแขนแอลมานำ แล้วตัวนี้เป็นแถมฟาสชาร์จมาเนาะเป็นตัวชาร์จใหม่ใหไหลน์เนาะถือว่าเป็นขนาดกำลังพอดีเนาะบนไงแล้วก็บนหน่อยเกินไปกำลังใสง่งาน ุนี้เป็นมอเตอร์แบตเตอรนาะบริษัทแบคงทางสามารถใส่งานางางประหยัดแบตเตอรี่รุ่นี้ห้องรับได้ถึง10มินเนอกเกี่ยวหัวจับหลอดรุ่นนี้เป็นเป็นเล็กเนาะ ว่าแข็งแห้งทนทานและโหมดของตัวนี้เป็นทั้งไดสวานและกลเป็นทั้งสวานกระแทกนาจอจอบกปูนหนึ่งใดแล้วก็เป็นไขค,รครวงน้ำเนาะสามารถปรับทอ,อกได้ รุ่นนี้ถ้าเฮาต่างเป็นโหมดไขนอดไขย,ยังก็สามารถปรับทอ,อกได้เริ่มตั้งแต่หนึ่งเนาะและรุ่นนี้ก็สิบวสามาถหมุนอ้อมได้เนาะมันสิหยุดอยู่ที่เริ่มต้นหนึ่งแล้วก็คอยปรับไปเป็นหมุนทางเดียวเนาะรุ่นนี้มีเอวดีอยู่นี่เนาะ สามารถปรับได้สองโหมดเนาะความแห้งคือหนึ่เกียร์หนึ่งเกียกีร์สองสำหรับไพ่ที่หาสวานตัวเดียวจบเนเป็นทั้ทั้งไข้ขั้วเป็นสวานกระแทกแล้วก็เป็นสวานจอปูนเนาะที่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์เป็นมอเตอร์บรัดเล็ตซาวโวลที่ว่าแห้งใส่งานได้เนาะ ขนาดกลางึ้นไปขนาดหน่อยก็ใสได้ดีที่สําคัญกระทัดถัดหน่อยมอมมือแล้วจังจะมารีวิวสายงานกันเต็มๆให้เบ่งอีกบางน,นึองนะสวารตัวนี้ถือว่าเป็นอาวุธคู่มือของผู้ชายลหลายๆคนน้อมีไว้ติดบ่างานเล็กงานหน่อยสามารถเทเแดะเว้ดบ๊ายบาย